อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วคะ รอบที่สาม อีกรอบหนึ่ง
อิสีสิทธิโรกนาถังครูอาจารยังจงมาประสิทธิเม โอมสหัสเนโตเพยินโตทิพจักขุงวิโสทาหิติกาวิติพุทธสังมิโลกวิทูอิติอรหังสหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธังบังเกิดเปิดทิพจักขุงธรรมังบังเกิดเปิดโสตังสังฆังบังเกิดเปิดจิตตัง
นะครับการแสดงของ ลูกๆหลานๆเรานะครับ
กระผมนายชยามรบุญเพ็ญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาท ในนามของคณะกรรมการจัดงานสืบสานตำนานพันปีประเพณีไหว้พระธาตุตำบลปราสาท ปราสาทบ้านปราสาทเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนา ชาวตำบลปราสาทและพุทธศาสนิกชนทั่วไปเชื่อว่า ปราสาทสามองค์นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านหน้าการคล้ายร่อนพวงมาลัยยังไม่ปรากฏพบทับหลังลักษณะนี้ใน สร้างปราสาทบ้านปราสาทกับผู้ที่สร้างปราสาทเขาบริหารเป็นความดีและเป็นการสักการะบรรพบุรุษ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างประเทศได้รับทราบว่าขบวนแห่พระกู่ขบวนต้นเงิน การทอดผ้าป่าสามัคคี งบประมาณในการจัดงานได้รับ การสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทและพุทธศาสนิกชนทั่วไป ซึ่งทั้งสามองค์กรที่กล่าวมาสมควรได้รับ
นะครับนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพชาวปราสาทเรานะครับตลอดจนชาวอำเภอห้วยทับทันทุกตำบลนะครับช่วงภาคค่ำก็จะเป็นการแสดงแสงสีเสียง
นายสิริค่ะ
ครับแล้วก็ ท่านรองธนัทสมหมายนะครับ เพณีบุญข้าวจี่เรานะครับช่อง YouTube ก็มาเยอะมากเลยพี่ YouTube หนาหน้าหนาตามากให้ท่านประธานเดินนำก่อนนะครับเห็นนะครับ
อันนี้หมู่หนึ่ง
ท่านมา
บ้านไผ่ทองอุดม
จงรักสอนปราบ
อ่าตรงรักสองบาทค่ะ
จงรักสอนปราบแล้วก็ผู้ช่วยขึ้นนะครับเพื่อให้พวกเราได้
ยกข้าวจี อันนี้หมู่สามหนองฮะค่ะ
ได้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับต่อยเลยชิมได้นะครับข้าวจี่
อันนี้ฝากไป
ผ่านพัชไลท์ อ่า อ่าอันนี้บ้านขยุงนะครับต่อไปหมู่ห้า
อันนั้นเขาซักแล้วเออยกให้เลย อันนี้แซวเด้อ
อ่า คุณคุณนาย คุณ คุณนายหาบนะครับ หาดูยากนะครับภาพนี้หาบบุญข้าวจีนะครับได้ภาพโซเชียลคู่กับ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวทางช่องทีวีต่างๆนะครับช่องช่อง YouTube Facebook นะครับซึ่งเราสามารถที่จะโอ้ห่อเยอะเลยนี่อันนี้น่าจะเป็นบ้านหมู่สิบสองเนาะใช่ไหม หมู่สิบสองใช่ไหมครับบ้านโนนด่านผู้ใหญ่เพียรนะครับ หมู่สิบหกแล้วบอกโอ้โห ไว ของบ้านน้องคุณก็ไปนะ